สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปทดสอบก่อนส่งเป็นเตาทำขนมครกนะครับรุ่นประหยัดสามหัวเตานะครับมีข้อข้อต่อแยกเตาสำหรับคุณลูกค้าที่ตัวเล็กๆนะครับไม่สามารถที่จะยกทีเดียวสามหัวเตาได้นะครับก็แยกเป็นอ่าเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวได้เลยนะครับก็ชมคลิปดูนะครับถ้าสนใจก็โทรเข้ามาติดต่อที่ร้านตลาดไทยแก๊สได้เลยนะครับเตานี้สามารถทำเตาขนมครกเตาขนมครกสิงคโปร์ทำเตาขนมไข่นะครับเพียงแต่เปลี่ยนเบ้าก็ใช้ได้เลยนะครับชมคลิปดูก่อนนะครับเราสินค้าดีมีคุณภาพนะครับเราจะใช้เกรด A ทางนั้นเลยนะครับแล้วก็ซื้อไปถ้ามีปัญหาก็โทรเข้ามาทิศทางติดต่อทาง ไลน์ ทาง Facebook ทาง YouTube หรือทางเบอร์ที่ให้ได้ที่ไว้นี้นะครับก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับชมคลิปดูก่อนนะครับอย่าลืมนะครับชอบกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปครับ สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับ ที่อยู่ปทุมธานีนี้เองนะครับ แถว แถวตัวอำเภอเมืองนะครับก็สั่งเตาทำขนมครกนะครับรุ่นสามหัวเตานะครับอันนี้ลูกค้าเนี่ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับเวลาจะลงตลาดนัดเนี่ยเวลาจะยกทีเดียวสามเตาเนี่ยมันยกยากนะครับ เราก็เลยทางร้านก็เลยแนะนำว่า ให้ใช้ตัวนี้เข้าไปเพิ่มนะครับตัวนี้ครับเป็นข้อต่อทองเหลืองเวลาแยกแยกเตานะครับสามารถแยกเตาได้เตาแม่ค้าก็แยกได้นะครับ สามารถที่จะแยกเป็นสองเตาสามเตาแล้วก็เวลาเวลาเราจะยกเนี่ยก็แค่หมุนพวงมาลัยออกนะครับก็เหมือนถังแก๊สนี่แหละครับอันนี้สั่งซื้อได้นะครับแค่หกร้อยเก้าสิบบาทเองนะครับสั่งซื้อได้เราส่ง ให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็นี่นะครับลูกค้าก็สั่งมาหัวเตาสามหัวเตาเลยนะครับนี่ครับเวลาถอดถอดอย่างนี้นะครับคุณลูกค้า นี่ ผู้หญิงคนเดียวตัวเล็กๆก็สามารถยกได้เลยนะครับเพราะแยกทีละเตาละเตาเนี่ยเหมาะสำหรับ งานออกด้านนอกนะครับไปตลาดนัดเนี้ยจะเป็นอย่างนี้นะครับก็ยกทีละเตานะครับก็เบามือหน่อยไม่งั้นนะครับถ้าต่อพ่วงกันสามหัวเตาเนี่ยยกไม่ได้เลยนะครับยกไม่ได้จริงๆนะทีนี้เราทางร้านก็เลยคิดค้นนะครับก็หาวิธีคิดมานานแล้วแหละว่า เจอปัญหาอย่างนี้นะครับลูกค้า ทำยังไงให้ลูกค้าได้สะดวกสบายนะครับแล้วก็ปลอดภัยอ่า นะเป็นเป็นทองเหลืองด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับเนี่ยหมุนมือเดียวบางทียังหมุนได้เลยนะครับไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนหัวปรับที่เข้าถังแก๊สนะครับนี่ครับ สามหัวเตานะครับเป็นรุ่นประหยัดสามหัวเตานะครับก็ประกอบด้วยนะครับหัวปรับเข้าถังแก๊สนะครับพร้อมกับเตาวาล์วโยกนะครับตาไก่วาล์วโยกนะครับอ่าวาล์วโยกเนี่ยมันมีประโยชน์คือว่าเรารู้ว่าตอนนี้ปิดหรือเปิดเราจะรู้เลยนะครับ เนี่ยอย่างนี้ปิดนะครับถ้าเปิดก็ดึงมาหาเรานะครับเนี่ยเราสังเกตได้นะครับเวลาเราจะจุดเตาปุ๊บเรามองอ้าวปิดอยู่นะหรือลืมเปิดคาไว้อย่างนี้เราก็รู้อ้าวนี่มันเปิดไว้นะครับเพราะมันเรื่องแก๊สนี่อันตรายนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ ได้สังเกตนะครับมันก็อันตรายพอดีเป็นวาล์วโยกเนี่ยสังเกตง่ายด้วยแล้วก็ทนทานด้วยวาล์วโยกเนี่ยนะครับแล้วก็มีข้อต่อเทคนิคเนี่ยครับเอ้ยข้อต่อแยกเตานะครับ ตอนนี้สามหัวเตาก็ใช้สองอันนะครับตรงนี้เราก็แปลงให้เป็นหางปลาสามารถเดินเป็นระนาบเดียวกันเลยนะครับพร้อมกับสายนี่ครับทนแก๊สทนน้ำมันนะครับข้างนอกทนน้ำมันข้างในทนแก๊สเป็นสายยางอย่างดีทนนะครับเราก็เอาของคุณภาพที่เกรด เอ ดีๆทนทานให้คุณลูกค้าแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับแล้วก็ฝาปิดอลูมิเนียมนะครับจะพอดีกับเบ้าขนมครกพอดีเลยนะครับพอดีลูกค้านะครับ เป็นสูตรแป้งร่อนนะครับก็เลยใช้ เบ้ายี่สิบแปดหลุมของ เอ็ม นะครับซึ่งจะเบามือนิดนึงนะครับเวลาจะร่อนนะครับเราก็ให้คุณลูกค้าเลือกนะครับจะเอาเป็นตาไก่ตา เอ็ม หรือเป็นอลูมิเนียมก็เลือกได้หมดแล้วครับตามที่คุณลูกค้าต้องการนะครับบางทีเนี่ยถ้าร่อนเนี่ยก็ต้องใช้เบาๆหน่อยนะครับยกเบาแล้วก็ร่อนได้นะครับแต่ถ้าเกิดเอาไปแคะเราก็เอาแบบ หนักๆหน่อยแล้วแต่นะครับเตาเนี่ยสามารถเป็นใช้เตาทำขนมครกสิงคโปร์ก็ได้นะครับเป็นทำขนมไข่ก็ได้นะครับเตาตัวนี้นะครับแล้วก็ เตานี้ทำหอยครกได้เหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วก็มีแผ่นกระจายความร้อนนะครับแผ่นไฟกระจายความร้อนเราทำจากเหล็กแผ่นนะครับไม่ใช่สังกะสีนะครับเพราะฉะนั้น จะหนาแต่ก็ไม่หนามากนะครับก็คือว่าให้มันลักษณะว่า รับความร้อนได้ดีนะครับแล้วก็เบามือด้วยนะครับเรามีชุดนี้จะมีแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ครับ เป็นเตาเร่งไอเตา ซี สามสิบ เตาแรงดันต่ำนะครับห้ามใช้หัวเร่งนะครับต้องใช้หัวปรับแบบนี้นะครับหัวเร่งห้ามใช้เด็ดขาดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูไฟกันนะครับ ครับเปิดถังนะครับเปิดถัง อ่าตัวนี้แก๊สจะวิ่งมาตรงนี้หมดแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้มีไฟแก๊สวิ่งมานะฮะตรงก็จะไม่รั่วนะครับไม่รั่วนี้เดี๋ยวมาลองลองไฟดูนะครับ อ้าวปืน ปืนไม่มีไฟซะแล้ว อ่านี่ครับ ตัวนี้นะครับคุณลูกค้าเป็นตัวปรับอากาศนะครับ ปรับอากาศให้เป็นสีเขียวอย่างนี้นะ อ่าตัวนี้เป็นตัวปรับอากาศเนี่ยฮะแดงๆนี้ไม่ได้แล้วก็ดึงออกหน่อยครับ ดึงให้อากาศมันผสมนิดนึงนะเป็นอย่างนี้เลยสวยแล้วใช่ไหมครับอย่างนี้เลยนะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลา เนี่ยปรับอากาศ ปุ๊บ อ่าเนี่ยแดงอย่างนี้ไม่ได้นะครับก็ปรับสักนิดนึงให้เขียวอย่างนี้เลยนะครับ อ่า ครับ ครับเนี่ยนี่ครับไอ้แดงๆนี่เป็นเขม่า เขม่า อ่าเดี๋ยวก็หายเป็นเป็นเป็นติดติดนิดหน่อยนะฮะ เราจะลองทุกทุกทุกเตานะครับที่ออกจากเราเนี่ยเราต้องลองไฟก่อนนะครับเราจะต้องลองไฟก่อนทุกเตาทุกทุกทุกครั้งนะครับเพราะว่า เราส่งให้ลูกค้าเนี่ยไปไกลนะครับพอไปไกลถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่ได้ทดสอบเนี่ย ไปถึงลูกค้าจะเสียเวลานะครับนะปรับไฟ ปรับไฟซะหน่อยนะครับนี่ วงนอกวงในนะครับตัวนี้บางทีแก๊สนะครับเขาใช้ไม่แรงหรอกครับแล้วแต่สูตร นะแล้วแต่สูตรนะฮะ นี่ครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็คุณลูกค้าครับถ้าวางวางแผ่นกระจายความร้อนน่ะก็แนะนำนะให้จุดตรงกลางก่อนก็ดีนะครับแล้วก็ค่อยมาปรับไฟเอาตรงนี้เอานะครับเพราะว่าเอ่อถ้าเกิดเราวางหมดเลยนะครับวางวางแล้วมาจุดทีหลังอ่ะบางทีแก๊สตัวจุดน่ะมัน มันไม่ติดพอไม่ติดปุ๊บเนี่ยมันสะสมนะมันสะสมข้างในแล้วมันจะพอแก๊สมามันก็จะปุ๊บใส่หน้าเรานะครับบางทีก็แขนเขินเราก็จะไหม้นะครับ ก็ช่องทางติดต่อเราทาง Facebook ทาง YouTube ก็ได้นะครับหรือเบอร์ที่ให้ไว้ตรงนี้นะครับก็โทรติดต่อกันได้เช่นเดียวกันนะครับก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับช่องทางติดต่อเราก็สะดวกนะครับเวลามีปัญหาเราก็ติดต่อกันทางนี้ทางโทรศัพท์ได้เลยนะครับหรือจะมีปัญหาเรื่องเราจะให้เราแก้ไขทำคลิปวิดีโอการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยเราก็สามารถทำให้ได้ด้วยนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับก็ขอให้คุณลูกค้าสุขภาพแข็งแรงนะครับปลอดภัยปลอดเชื้อโรคนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ